สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง สาวดอย สตอรี่ อีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้จะพามารู้จักสมุนไพรตัวไหนอีก เดี๋ยวตามสาวดอยมาเลยค่ะ อุ้ยมะระมะระขี้นก ดอกสวยสวยเนาะ ส่วนนี้ก็ดาวเรืองนะคะ ก็คือเก่านะคะ อันนี้อันนี้ธรรมชาติเดิมๆรอบบ้านสาวดอย แต่ว่ามันจะสวยขึ้นดูเห็นไหม ดูมันจะรกมากขึ้น <laughs> โอ้ยฝนตกลงมามันก็โตขึ้นเรื่อยๆเนาะ ดอกอันนี้เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกดอกอะไรนะ สาวดอยจำชื่อไม่ได้แน่ๆดอกบานเย็น เออเนาะน่าจะ <laughs> พูดเองเออเองซะเลยสาวดอยก็ได้ นี่นะคะ โอ้โหดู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  นี่ อันนี้มะระมะระขี้นกนะคะ ไหนดูซิดูซิวันนี้ ลูกมีแล้วอย่าง อันนี้สาวดอยเองนะ เป็นคนเอาเมล็ดมาเฟี้ยงลง นี่เห็นไหม อีลุงตุงนางนี่สาวดอยจะชอบ อือหือเอามาผัดใส่ไข่เนาะ เนี่ยอุ้ยเยอะแยะเลยแต่สาวดอยจะชอบกินกับต้มยำอ่ะ นี่อุ้ยเยอะเลยเพื่อนๆเนี่ยยังมีอีกเด้อนี่นะข้างล่างนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ความขมของมะระนะคะ กินขมสาวดอยจะชอบกิน กินทั้งยอด แล้วก็กินทั้งอันนี้เมื่อวานก็เพิ่งกิน ดูต้นฝ้ายต้นฝ้ายของแม่โอ้โห ต้นสูงใหญ่ขึ้นละ ตอนนี้กำลังจะอันนี้แล้วนะเพื่อนดู โอ้เขากำลังเดี๋ยวเดี๋ยวอีกเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม กำลังจะออกไอ้นี่ละเดี๋ยวจะออกดอกละเดี๋ยวฝ้ายจะออกดอกละ เนาะโอ้ย แม่กับแม่ของฉันก็เปิดเพลงอยู่นั่นน่ะนี่ ตรงนี้ก็มีอีกมะระมะระ วันนี้นะสาวดอยอยากจะมานางเอกของคลิปนี้คือ ตัวนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเพื่อนๆเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวดอย ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมไปติดตามข่าวสารที่ช่อง ขี้เมี่ยง ชาแนลเป็นเรื่องเป็นเล่ายอดสง่าแฟมิลี่ช่องน้องชายสุดที่ love ของสาวดอยนะคะ แล้วก็ไปดูการวิเคราะห์ข่าวสายลุงพลทุกๆช่องด้วยเด้อแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆทุกๆช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่วันนี้อันนี้คือ อะไรเอ่ย เพื่อนๆดูซิอะไรคะ งานะคะ งา เดี๋ยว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 สาวดอยกลับเข้าไปถ่ายให้ อันนี้คือ บ้านสาวดอยเขาเรียกงาขี้ม่อนนะงาขี้ม้อนหรืองาขี้ม่อนอะไรสักอย่างนี่แหละ เนี่ยอันนี้แม่สาวดอยเขาปลูกไว้นะ ปลูกไว้แกแกชอบปลูกปลูกอะไรปลูกเล่นๆไปอย่างนั้นแหละไม่มีอะไรหรอก ถามว่ากินไหมกินอยู่ค่ะ แต่ที่ปลูกเนี่ยได้กินไหมโอ้ย มันจะพอกินหรือ <laughs> ซื้อเขากินเนี่ย ซื้อยี่สิบบาทกินตั้งไม่รู้กี่ครั้งนู่นน่ะ เห็นไหมคะ โอ้สวยนะ โอ้ยงางาก็งาแล้วก็รู้ๆอยู่เนาะประโยชน์ของงางาประโยชน์เยอะเนาะงาขาวงาดำอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยงาขี้ม้อนก็คือมันจะเป็นงาอยู่ในจำพวก งาที่มันที่เขาเรียกงาขี้ม่อนแถวนี้คือมันไม่ขาวมันไม่ดำแต่มันจะออกแดงๆมันมีอีกสายพันธุ์หนึ่งหรือยังไงเนี่ยสาวดอยก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวปะเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันต่อ มาเดี๋ยวเราจะพามาดูว่านอีกหนึ่งชนิดอันนี้กินได้ทั้งหน่อแล้วก็กินได้ทั้งดอกดอกมันจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะเพื่อนๆโยมมาดูนะไอ้ย่อยบอกมาดู นี่อ่ะเห็นไหม สาวดอยยังไม่กินอ่ะก็เลยยังไม่อยาก <laughs> จะเด็ดแต่ดอก ดอกสีขาวเนี่ยสวยมากเลยโอ้ยมันดูมาดูที่ไอ้โยพ่ออุ้ยพ่อเสียมันดูอ่ะเอาไปเลยเอาไปเลยดีกว่านี่ อ้าวภาษากลางภาษาไทยมันชื่อว่านอะไรเอ่ย แต่สาวดอยไม่รู้นะ ว่านนี้เขาเรียกว่าว่านเออว่านดอกขมดอกอันเนี้ยเอาไปต้มไปลวกไปแกงจิ้มน้ำพริกก็ได้นะ มันจะขมนิดๆฝาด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 ขมขม แล้วทีนี้ หน่อมันก็กินได้ดอกมันก็กินได้ แต่สาวดอยไม่รู้ว่าชื่อภาษากลางมันชื่ออะไรอันนี้ก็ต้อง กูรูท่านไหนที่รู้ก็ช่วยบอกกันด้วยเนาะ เพราะว่าภาษาถิ่นภาษาถิ่นภาษากลาง มันจะเรียกชื่อไม่เหมือนกัน ใบจะเป็นลักษณะนี้นะ แล้วดอกจะเป็นแบบนี้อุ้ยดอกสวยๆเนาะดอกสีขาวนะ อร่อยด้วยนะดอกอะ นี่ทางนี้ก็มี โอ้ยดูสิใครกินนมแล้วก็มาทิ้งเรี่ยราดนี่ตะไคร้ก็มีเนี่ยค่ะเพื่อนๆมันจะเป็นแบบนี้นะอ่ะกูรูท่านไหนท่านรู้ ช่วยบอกต่อกันแน่ อันเนี้ยคือทางทางบ้านของสาวดอยเขาก็กินนั่นแหละจริงจะมีหน่อด้วยนะหน่อถ้ามันเป็นหน่อแตกหน่อออกมาก็กินแต่แต่ส่วนมากก็นั่นแหละเขาเอาไว้กิน กินดอกมันดอกมันออกมาก็กินมีหน่อก็กินหน่อ แต่สรรพคุณอื่นๆนั้น สาวดอยยังยังไม่ได้ค้นดูใน YouTube ใน Google เนาะ แต่ว่าเนี่ยสำหรับบ้านสาวดอยก็ จะรู้ใช้ประโยชน์แค่สองตัวก็ยังยังแค่นี้นะ เขาจะเรียกกันว่าว่าน มันว่านอะไรอะภาษาบ้านเขาก็ เขาก็เรียกเหมือนผักชนิดหนึ่งอะแต่ทีนี้ ในด้านของสรรพคุณทางยาอันนี้ก็ต้องอ่ะเพื่อนๆน่ะสาวดอยก็ให้เพื่อนๆมาดูนั่นแหละเพื่อนท่านไหนดูรู้แล้วก็บอกมาบอกกันเด้อ เดี๋ยวสาวดอยจะหาเนี่ยสาวดอยไม่รู้ชื่อค่ะสาวดอยไม่รู้ชื่อภาษากลางนะ แต่ว่าทางเนี้ยเขาก็กินนี่แหละกินดอกมัน กินดอกแล้วก็กินหน่อของมันเอามาแกงมาต้มจิ้มน้ำพริก เนี่ยดอกมันจะคล้ายๆขมิ้นนะเพื่อนๆเนาะ คล้ายดอกขมิ้นนั่นแหละแต่มันไม่ใช่ขมิ้นนะ ใบก็จะคล้ายๆข่าตะไคร้อะไรนะแต่มันก็ไม่ใช่ไง มันมันคล้ายเฉยๆเนี่ย ไอใบว่านพวกนี้มันมีเยอะสาวดอยก็ไม่รู้ว่าจะจะ พูดยังไงอะ จริงๆแล้ว คือเรื่องของเรื่องถ้าจะ search หาใน Google มันก็ search ได้อยู่แต่สาวดอยไม่ search ไงสาวดอยอยากจะให้เพื่อนๆเป็นคนทาย <laughs> อ่ะให้ช่วยกันบอกกันหน่อยสิว่าใครเรียกว่าต้นอะไรกันบ้างเนาะ มาเดี๋ยวช็อตนี้เราก็มาเก็บลูกหม่อนนะคะลูกหม่อนลูกหม่อนโอ้ยเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องเอ้ยนี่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  ทำไมอะ จี้ทำไมหนูหนูหนูทำไมหนูไม่มาเก็บกินล่ะหนูฮะ หนูกินกันเบื่อแล้วเหรอ นี่นำมาเก็บเก็บลูกหม่อนลูกหม่อนกิน มาแล้วมาแล้วเอากระป๋องมาเอากระป๋องมาเดี๋ยวป้าเก็บให้มา <coughs> นี่ มามาเดี๋ยวป้าเก็บให้แล้วมาเอากระป๋องมาหนู โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆเอ้ยมามามาเดี๋ยวเก็บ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  อ๋อไหนไม่ได้บออ่ะอันเอาไว้อันเอาไว้ บอกโคบอกโคเดอจะบอกโคเดอเก๊แค่ไม่พี่ไปเอาโอ้ยเดี๋ยวมาเพื่อนๆเนี่ยมีรังนกด้วยนี่โอ้โหเจ้าถิ่นอันที่จริงสาวดอยไม่ได้กะจะมาเก็บ นะลูกหม่อน สาวดอยกะจะมาเอาใบหม่อนเฉยๆเราจะเอาไปต้มชา อือฮึ ได้ของแถมด้วย อืมกินได้ไหมนะ สารพิษไม่มีนะแถวเนี้ยกินได้เลย นะ นี่ใส่ปากเลย อืมอืมอืมอ่าเพื่อนๆเอ้ยนี่ เว้ยนี่เน่ามา หนูเอาถุงใส่ใช่ไหม อ่ะ มาเลยมาเลยมามามา
เดี๋ยวตอนทำเมื่อตอนตอนจริงมาแล้ว
ฮะ เหรอ
เคยแตะ
ก็ไอแตะเนาะ
ได้สายจริง
เดี๋ยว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 โอ้เดี๋ยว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 ป้าเก็บให้โอ้ยมือหนึ่งถือโทรศัพท์มือหนึ่งเก็บมันไม่ถนัดเลยอะอะมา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  ใส่ถุง เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูโอ้ยเนาะเยอะแยะมากมายเลยทำไมหนูไม่เก็บกินอ่ะลูกหนูก็เล่นอยู่แถวนี้ทุกวันอ่ะ ฮะ
ไม่ไม่ เออ
ฮะเนี่ยเนี่ยปล่อยให้มันเน่าเนี่ยเสียดาย
เอเอจะมันเปรี้ยวน่ะ
อ่ะ มันเปรี้ยวอะไรดำๆอ่ะมันไม่เปรี้ยวไอ้ดำๆอ่ะไอ้สีแดงๆอ่ะมันจะเปรี้ยว
เอยาป้าเอง
ฮะ
เอยา
งามมากนะโยง โอ้เสียดายเสียดาย มามามา
เยอะแอนทุกคนเลย
อ๋อกินได้กินได้ไอ้หนูหนูกินได้เลย
เด็กคนเดียว
โอ้โห เยอะมากเลยค่ะเยอะมากเลยอ่ะ อันไหนที่มันอยู่เตี้ยๆสั้นๆไอ้ต่ำๆ <laughs> จะเรียกไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้าจะเก็บให้ตรงที่สูงๆนี่นะลูกนะ
โจเดี๋ยวพาอะไรให้ไปเอง
ปื้อ โอเคโอเคเดี๋ยวถือถุงรอไว้ถือถุงรอไว้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หนูมีไอเดียแล้ว
ฮะหนูมีไอเดีย
ไปหยิบเก้าอี้มา
ฮะ
ไปหยิบเก้าอี้มา
ไปหยิบเก้าอี้ไม่ต้องไม่ต้องเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันตั้งไม่อันเนี้ยเดี๋ยวล้มไม่เอาอันตราย เดี๋ยวนี่แหละเดี๋ยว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 ให้พี่พลอยให้พี่พลอยมาเก็บเดี๋ยวพี่พลอยตัวสูงอะ
ไอเดียละ
ป้าแอนเขาก็จะเก็บไปเก็บใส่ปากไปด้วย <laughs> ฮะทางเอทางเอ
ไอเดียมาแทงที่ผ่าน แม่
ทางเอแม่ไก่เนี่ยเมื่อกี้ทางเอห่วย
พาอะไรให้บ้า
เออเออเออก็โคไปมันนี่ค่ะแน่ก็โคโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรมันเยอะแยะมากมายขนาดเนี้ยอะไปฮะใส่ปากด้วยอ่ะ อือหือ
อร่อย
โอ้ยอร่อยอร่อย ไอ้แดงๆอ่ะมันจะเปรี้ยวแต่ดำๆอ่ะอร่อย นี่มาแย่งกันโอ้ย หอยก็มากินกับเราด้วยเว้ยหอย บักหอยบักหอย เฮ้ยทำไมเราหมดดูท่าบ่ สารพัดโอ้ยเยอะจังเลย โอ้ไม่ไหวไม่ไหวละเดี๋ยวต้องให้เด็กมาเก็บกินกันเองละเด้อสู เอ้ยนะไอ้หนูไอ้หนูมาเก็บไอ้ตรงที่มันอยู่ต่ำๆเนี่ยหนู พอจี้เก็บได้นะลูกที่มันอยู่ต้นสั้นๆต่ำๆอ่ะดูสิหอยหอยมันจะกินหมดละ
แอนอืม
ทางไหนหยอทางไหนหยอนั่นทีหยอ
คิดเรื่องอะไรดีแต่
เออหน้ากาเลยดิหน้ากาเลยดิ
ลูกอ่ะ
อืมโอเค
แอนหนูเห็นลูกหนึ่งดำต่ำ
โอเคนะคะเพื่อนๆอ๋ออืมอืม
ป้าแอน แอนหนูเห็นลูกหนึ่งดำดำป้าแอนหนูเห็นลูกหนึ่งดำดำ
โอเคโอเค
แต่ก็แค่มาอยู่ตรง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ยเก็บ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 กันเธอเลยมาลืมเก็บใบเดี๋ยวใบหมอนก่อน เดี๋ยวเอาใบหมอนเป็นต้นชา พอละพอละ อุ้ยมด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 กัด อืมใบหมอน นี่ มดมันมดแดงมดแดงไฟจะชอบอยู่ตรงใบหมอน นี่ลูกก็มีโอ้ยนอนนอนนอนน้อยสะออนเด้อค่ะเด้อนี่เหลือใจตกเก่า อ่ะ เอานะคะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวสาวดอยก็พากลับแล้วเด้อ หนันไม่หวาบอกมาดูว่านี่ อืมก็ดอกอืมอ่าขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็มาเที่ยวชมธรรมชาติบ้านสาวดอยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีเจ้า